อันนี้ก็วันนี้เราจะแกงรันจวนนะคะ เราก็ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ ล้างกระดูกหมูเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทำการใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องคนนะ ไม่ต้องคนนะคะ นี่ ใส่ลงไปแล้วเราก็ เกลือหมด <laughs> ได้ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ อันนี้คือพริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราตำไว้เพื่อจะใส่แกงรันจวนนะคะ แต่ว่าเราจะตำแบบน้ำพริกกะปินะคะ เราก็จะไปใส่ในน้ำซุปที่เราเคี่ยวกระดูกเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะทุกคน อันนี้คือน้ำพริกกะปิที่เราตำเตรียมไว้นะคะ ไว้ใส่น้ำซุป ในแกงรันจวนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำพริกอันนี้ไปเทใส่ลงไปในน้ำซุปนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เทใส่ไปเลย อันนี้เราเคี่ยวกระดูกหมูไว้สักพักแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็เทน้ำพริกกะปิที่เราตำไว้นะคะ เทลงไปแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รอ เราก็ชิมตามรสชาติที่เราชอบหวานเค็ม แต่อย่าหวานนำนะคะ อย่าหวานนำนะ ปรุงตามที่เราชอบเลยค่ะ รสชาติ อันนี้เราก็รอให้กระดูกหมูมันเปื่อยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะ ตักให้ดูทุกคน ตักให้ดูไม่พอเราจะกินให้ดูด้วย อันนี้แกงรันจวนก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ก็ใส่ ใบโหระพาลงไปนะคะ นี่ ใส่ใบโหระพาลงไป โอ้บังกระดูกหมูหมดเลย เดี๋ยวเราไปให้พ่อบ้านกินนะคะ แล้วก็ ลองชิมซิว่าเป็นยังไงนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวมื้อเช้าของบ้านกินตามตังกรูนะคะ แกงรันจวนนะคะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ กับ กะเพราไก่ นี่เราใช้เนื้อน่องนะ กะเพราไก่ง่ายๆ อย่างที่เราบอก บ้านเรากินตามตังกูก็วนอยู่แค่นี้แหละค่ะ กะเพรา ข้าวผัด ไข่ตุ๋น เดี๋ยวเรามาชิมกันทุกคน
กินตามตังกูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่รู้เขาเสกสรรอะไรให้กิน
กับข้าวมื้อเช้าที่เราบอกต้นคลิปไปนะคะ แกงรันจวนนะคะนี่โอ้โห FC มาอีกแล้ว แกงรันจวนใส่กระดูกหมูอ่อนนะคะเนี่ย
เขาเรียกมากินอย่างเดียวเรา
แกงรันจวนนะคะ
หอมตะไคร้
แล้วก็อันนี้ผัดกะเพราไก่ธรรมดานะคะเราใช้เนื้อน่องนะ
เนื้อน่อง
เมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วนะคะทุกคน อ่ะ
กินด้วยกันครับ
กินตามตังกรูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามส่งกำลังแรงใจให้กับเราสองคนนะคะคลิปน้อยๆช่องน้อยๆของเรานะคะขอบคุณมากๆมาทานข้าวด้วยกันทุกคน แกงรันจวนของบ้านกินตามตังกรูจะเป็นยังไงอันนี้ต้องรอให้พ่อบ้านตัดสินนะคะ
เปรี้ยวเค็มหวานมันเหมือนต้มส้มอ่ะ คล้ายๆต้มส้มหรือลอมาจู ที่ครัวจันทร์เลย
อันนี้เราตำน้ำพริกกะปิก่อนนะทุกคน แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำซุป
ติดหวานอ่ะ เราชอบกินที่มีรสชาติหวานหน่อยเนาะ
อันนี้ หวานไปไหมถ้าเกิด
มีหวาน
ถ้าหวานไปเราจะต้องเติม มะนาวอีกนะ
ปกติถ้าเกิดนั่นก็ตัดเปรี้ยวจบเลย
ใช่จริงๆเมื่อกี้ชิมแล้วมันต้องตัดเปรี้ยวอีกนิดนึง
แต่เป็นคนไม่ชอบกินเปรี้ยวจริง
<laughs> เดี๋ยวเราต้องตัดยังไงก็ต้องใส่
เรื่องมาก
โอเคผ่าน อันนี้ก็มาดูเขากินนะคะ
สีสัน
สีสันสดใส สีสันเผ็ดไหมคะ ไม่เผ็ดค่ะแต่ร้อนค่ะ โอ้โห
ดูข้าว
ควันขโมงโฉงเฉงเลยค่ะเฮ้ยโอ้ย FC FC
ตาซึมเลยอ่ะ
ไม่เป่าก่อนนะ เป่าก่อนดิ
ดูสนุกสนุกนะครับ
<laughs> ขำขันเนี่ยหนังตลก comedy
ต้องเขี่ยกินหน่อยหน่อยทีหน่อย
ใช่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เป่าหน่อยก็ไม่เสียหายจ้ะ
ก็เปื่อยแล้วนะ
เปื่อยไหม
เปื่อย
เดี๋ยวเราเอามะนาวมาบีบหน่อย
ชื่นใจ ไม่ต้อง
เดี๋ยวแม่เราไม่ชอบนะ
ถ้าแม่ต้องกินเปรี้ยวแม่กินเปรี้ยวมากกินเปรี้ยวกินเผ็ด
แม่ต้องเอาไอ้นี่ อะไรนะมะนาวเติมทีหลังเนาะ เมื่อก่อนเขาเป็นคนกินเปรี้ยวนะ แต่มาอยู่กับเราอะ
แม่กระเพาะ
<laughs> กระเพาะไม่เท่าไหร่อะไอเปรี้ยวอะเผ็ดอะสิ
ทำอะไรตอนนี้คำนึงถึงสุขภาพเนาะ ลูกยังไม่จบเท่าไหร่ลูกยังเล็ก ขาดหัวเรือไปเลยแย่เลยนะ
ใช่ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะตอนนี้
อร่อย
ผ่านไหมคะ ผัดกะเพราเป็นไง
ชอบอันนี้ <laughs> ร้อนลงดิ ไซนัสกำเริบครับนอนอย่างเดียว
อยากกินผัดกะเพราเราก็ผัดให้ เราไม่ได้เสนอเราเสนอเรามาจู แกงรันจวนแต่ชอบแกงรันจวนซะงั้น ผัดกะเพราก็เป็นหมันไป
ไม่หรอกมันเป็นไซนัส
ใช่มันต้องสดร้อนๆชื่นใจชื่นใจ
ใช้เวลาการนอนอย่างเดียวช่วงนี้
ใช่ ก็ทำกินกันนะคะทุกคนง่ายๆเนาะเราบอกวิธีทำไปแล้วไม่ยากเลยทุกคนไม่ยากตำน้ำพริกกะปิเป็นอย่างเดียวก็คือจบ และปรุงอีกนิดหน่อย
ก็คนตามแต่เปรี้ยวกินเปรี้ยวโดดก็โดดไป
ก็ต้องใส่น้ำตาลใส่ น้ำตาลปี๊บนิดนึงน้ำปลาอีกนิดนึงก็คือโอเคแล้ว
แล้วแต่ละคนกินไม่เหมือนกัน
ถ้าใครกินเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยวถ้าใครไม่ชอบกินเปรี้ยวก็น้อยลงแค่นั้นเอง
เค็มเติมเค็ม
ฝากไว้กับทุกคนด้วยนะคะมื้อเช้าง่ายๆนะคะของบ้านกินตามตังกรูนะคะ กินตามตังกรูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่เมตตาเราสองคนที่เข้ามารับชมเราทุกคลิปนะคะกินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ